อ่ะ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 โอเค <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้อันมาช้าหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้อันเพิ่งกลับไอเพิ่งได้กลับบ้าน ช้าช้าไปไหมช้าไปไหม เพราะว่า เพิ่งได้กลับบ้านจริงๆอะได้โปรดช่วยเอ็นดูหนูด้วยนะคะ <laughs> สักครู่นะ หนูยังไม่ได้เข้า วี ซี นะคะตอนนี้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ไม่มีเรียนนะคะ แต่ว่าหนูสักครู่นะ หนูขออนุญาต อันนี้ก่อน คือตอนนี้ไลฟ์หนูมันอาจจะค้าง เพราะว่าหนูไม่ได้แบบไลฟ์นาน มันก็เลยแบบกึกกึกกังๆนะโอ้ยบางคนเขาไป อี พี แบบไป อี พี สิบสามสิบสี่กันแล้วว่าหนูเพิ่งอยู่ อี พี ห้าเอง <sighs> ก็นะคะหนู <laughs> หนูแบบหนูขี้เกียจ ไม่ใช่ขี้เกียจหรอก หนูไม่ค่อยได้มา ใช่ หนูไม่เคยขี้เกียจ แป๊บนึงนะคะอ๋ออ๋อโอเคกลับมาละ เมื่อกี้หนูไปรับของมานะคะ อาจจะได้ยินเสียงแม่อันบ้างนะคะ บางครั้งเพราะว่าอยู่ด้านล่างหนูแบบ <laughs> อยู่ด้านล่างหนูก็เลย ยังไม่ได้นี่มันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นอะไรก่อนเดี๋ยวไม่เป็นไรหรอก คือวันนี้หนูดูหนูดูไลฟ์ตัวเองไม่ได้อ่ะ มันก็เลยแบบ หนูอาจจะอ่านเม้นต์ไม่ได้นะคะ อย่างนี้หนูเลยหนูไอ้นี่อยู่ เฮ้ยมันเป็นอะไรแป๊บนึงนะ เขาโหลดอะไรมาเพิ่มไหมวะ แป๊บนึงนะทุกคนคือหนูแบบ อะไร เป็นไรวะ หนูกดเข้าอะไรแล้วมันเข้าไม่ได้ มันเป็นอะไรอะ มันก็ขึ้นแล้วนี่ เอ้ย เผลอปัด Discord เออไม่เป็นไรหรอก รอสักครู่นะคะ หนูอาจจะยังไม่ได้โลนะ หนูขอแก้ปัญหาตรงนี้ก่อน <coughs> เพราะหนูจะอ่านเม้นต์ไม่ได้ หนูอยากอ่านเม้นต์ไง เออ โอเคนะ เนี่ยมันมีคนเข้ามาแล้วอ่ะ แต่แบบ โอ้โห หนูยังแบบไอ้นี่อยู่เลยอ่ะ โอ้ย หนูเข้าไม่ได้ ไม่ต้องเข้า ช่างแม่ง หนูไอ้นี่ละ หนูโมโหละ อุ๊ย อุ๊ย หูออก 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 <laughs> ใครรู้ ใครรู้ story ล่าสุดแล้วบ้าง ใครรู้ story ล่าสุดแล้วบ้าง story ล่าสุดคือ หนูเดือดมากสุดๆ โอเค ขอแจ้งอีกรอบนึงนะคะ ว่าอาจจะได้ยินเสียงแม่ของหนูนะคะ หรือว่าเสียงแมว เสียงกระดิ่ง เสียงอะไรแบบนี้ เพราะหนูอยู่ชั้นล่างเนาะ หนูไม่ได้อยู่ในห้อง เพราะหนูยังไม่ได้กินข้าว เพิ่งกลับบ้านมาก็แบบ ต้องกินข้าวก่อนถึงจะได้ขึ้นบ้านอะไรอย่างเงี้ย โอ๊ย หนูยังแบบหนูอยากอ่านเมนต์มากอะ แต่แบบหนูอ่านไม่ได้ เนี่ย เพราะเนี่ยมันมีคนเข้าแล้วจริงๆเนี่ย เพราะมันมีคนกดไลค์ ทำไมเข้าไม่ได้อะ หนูอยากรู้ทำไมเข้าไม่ได้ ทำไมมันเป็นเพราะอะไรหรือเปล่า เป็นเพราะอะไรเอ่ย เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะอะไรเอ่ย ใครก็ได้ช่วยทีช่วยด้วย เป็นเพราะอะไรเอ่ย หืม เป็นเพราะอะไรเอ่ย <laughs> เฮ้ย แต่ความจริงหนูอยากแก้ไขเรื่องนึงอะ เดี๋ยวสักครู่นะ เพราะว่าความจริงอะ เอ่อ ใน YouTube แบบเวลาไลฟ์ใช่ไหม หน้าจอมันจะขยายเต็มอะ แล้วพอขยายเต็มอะ เวลาหนูเอาไปตัดคลิปใช่ไหม หรือว่าแบบมีคนเอาคลิปหนูไปตัดอะ มันจะเบลอ เพราะว่าคลิปมันอยู่ไกลนะคะ มันแบบมันซูมออกอะ ทีนี้มันก็จะแบบตัดคลิปแล้วมันก็จะเบลอ มันก็จะไม่สวยใช่ไหมล่ะ หนูอยากแก้ตรงนี้แต่หนูแก้ไม่เป็นไง เออ ใครก็ได้ช่วยหนูด้วย ใครมีทริคอะไรบอกหนูที เพราะว่าหนูมือใหม่สุดๆ แล้วหนูก็ขึ้นไม่ได้สักทีเนี่ย โอ๊ย โอเค ขึ้นได้ละ วันนี้ แล้วก็อาจจะได้ยินเสียงฟันหนูแบบกึดๆนะคะ เพราะว่าคือแบบหนูเสียวฟันมากช่วงนี้ บางครั้งเวลาพูดก็ต้องกัดฟันพูดไปด้วย แป๊บนึงนะ คือหนูยังงงเลยทำไมมันเข้าอะไรตัวเองไม่ได้ ทำไม ไม่กี่วันก่อนก็เข้าได้ไม่ใช่เหรอ หรือเข้า เออ หรือว่าตอนนั้นเข้าในโน้ต ใน ในโน้ตบุ๊กว่ามันเข้าได้ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ทำไมเข้าไม่ได้ เฮ้ย เนี่ย มันมีคนกดไลค์สองคนแล้วเนี่ย มีคนกดไลค์สองคนแล้ว หนูกลัวว่าเขาแบบ หนูดูกลัวว่าจะอ่านเม้นต์ไม่ได้อะ ซึ่งแบบเวลาแบบมีปัญหาเรื่องเสียงหรือเรื่องปัญหาเรื่องภาพอะ หนูไม่สามารถแบบ หนูไม่สามารถรู้ได้เลยอะ เออ ก็นะคะ ถ้ามันผิดพลาดอะไรหนูขอ เอ่อ ขอโทษด้วยนะ เพราะว่าหนูแบบหนูอ่านเม้นต์ไม่ได้จริงๆอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอเค ขอโทษด้วยนะ ขอโทษอีกรอบนึงนะคะ เพราะแบบหนูอ่านเม้นต์ไม่ได้ โอ๊ย เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรเนี่ย โอ๊ย โมโหแล้วนะ โมโหแล้ว นี่ โมโหแล้วค่ะ ขออนุญาตเข้า วี ซี สักครู่ โอเค ทำไมตอนหนูไม่เปิดไมค์หนูแบบโอ้โหพูดอะไรก็มันพูดไปเรื่อยจริงๆเลย ไปไหนกันดีเอ่ย คือจริงๆอะหนูยังแบบสำรวจไม่ทั่วโรงเรียนเลยอะหนูยังไม่รู้เลยว่าตรงไหนมันยังไง บางจุดหนูยังไม่รู้เลยว่ามันมีด้วย อันนี้คืออะไร iPad อย่าดับ iPad อย่าดับ เดี๋ยวแป๊บนะ อยากรู้ว่าถ้าเข้า Discord แล้วมันจะเข้า YouTube ได้ไหม เฮ้ย มันต้องได้แล้วปะ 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 เนี่ย มันขึ้นแล้วเนี่ย มันเข้าไม่ได้ หนูยังจะทะเลาะกับ YouTube ตัวเองอยู่นะคะ แต่ว่า หนูต้องรอแบบไอ้นี่ก่อน หนูต้องรอให้หนูได้กินข้าวก่อน หนูอาจจะไป ไวหน่อยวันนี้ เพราะว่าหนูยังไม่ได้กินข้าว วันนี้หนูกินข้าวมื้อเดียวเอง What the fuck นี่คืออะไร ไม่รู้ เดี๋ยวอะไรวะ กูไม่รู้ โอ๊ย เจ็บฟัน เจ็บฟันเจ็บเหงือก อ๋อ ช่วงฮาโลวีนนี้เป็นไงบ้างคะ ถามไปก่อนเลยหนูอ่านเมนต์ไม่ได้ เฮ้ย ช่วงฮาโลวีนนี้เป็นไงบ้างเอ่ย ไอ้ดูไอ้ไอ้ story ล่าสุดหนูยัง story นั้นหนูเดือดสุดๆ แสบคอมาก หนูต้องเออหนูลาไปโลนึง ก็คือเมื่อวาน เมื่อวานหนูไม่ได้มาโลอะเพราะหนูแสบคอมาก หนูมาโลไม่ได้ แล้วก็หนูลืมแจ้งไว้ใน YouTube กับ TikTok ด้วย หนูขอโทษด้วยนะ มันแบบ เบลอร์มากที่สุดในโลก เราต้องพยายามถ่ายให้ติดทุกคนนะคะ เออ ใคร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 มา เออคันตาเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแค่ละ ไงเธอมีอะไรหรือเปล่า เห็นเดินรอบๆอยู่นานเลยนะ ไม่มีอะไรใช่ไหม อันนี้หมูเธอเหรอ อืม น่ารักดีนะ เหมือนเธอเลย ไม่ ฉันชมหมู ฉันชมหมูนะ อือฮึ ฉันคุ้นๆหน้าเธอ ขอให้เดานะ เธอน่าจะชื่อว่า แครอทไหม อืม แครอทสินะ เธอน่าจะเป็นใบ้ใช่ไหม โอเค ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจนะ โอ้โห หมูเธอดูอ้วนสมบูรณ์ดีนะเนี่ย เพราะเธอดูแลมันดีมากแน่ๆ ความจริงก็น่าอร่อยนะ อยากเล่นฉัน ฉันไม่กินมันหรอก แต่เธอระวังไว้ก็ดีนะ ระวังหมูเธอหายไปกับตา ไม่ใช่ตอนนี้แน่นอน ฉันไม่กินหมูเธอหรอกตอนนี้ เธอให้ฉันเหรอ ขอบใจนะ อืม งั้นฉันให้เธอเป็นอันนี้แล้วกัน เฮ้ย ใครขโมย อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอานี้ไป โอเค เขาอาจจะขี้แกล้งนะ อย่าไปยุ่งกับเขามากเลย แล้วนี่เธอจะไปไหนหรือเปล่า จะไปไหนล่ะ ตรงนู้น อืม งั้นถ้าเธอไปด้วยเดี๋ยวฉันไปด้วยแล้วกัน หืม เธอจะไปในหอเหรอ เออ เธอจะไปตรงไหนนะ ตรงนู้น ตรงนู้น โอเค ตรงนู้น <coughs> งั้นเดี๋ยวฉันไปแล้วนะ โอเค เจอกันนะแครอท ว้าย แม่มา แม่มา ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าแม่ ถ้าแม่เสียงดังอ่ะ เพราะว่าแบบหนูอยู่ด้านล่าง แล้วตอนนี้หนูขึ้นไปข้างบนไม่ได้ เพราะหนูยังไม่ได้กินข้าว <sighs> ถ้าเสียงแม่ดังหนูขอโทษด้วยนะ เพราะแบบ อืม นั่นแหละ <sighs> หนูขอโทษ หนูขอโทษจริงๆนะคะ อุ๊ย อุ๊ย แม่ทำอะไรอ่ะ
น้องไปเก็บขี้ของน้องมา
<laughs>
ไปเลย
เดี๋ยวไปเก็บขี้
ขี้แมวก่อนนะ
เดี๋ยวไปเก็บขี้แมว
หายายๆน่ะ
แม่มาพูดอะไรกลางไลฟ์ ไม่เป็นไร โอ้โห ขออภัยนะ แม่มาพูดอะไรกลางไลฟ์ค่ะ <laughs> เฮ้ย แม่มาพูดเรื่องขี้แมวกลางไลฟ์ทุกคนค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ๊ย ฉันจะเป็นบ้าแล้ว ฉันจะเป็นบ้าแล้ว ทำไงดีเนี่ย หนูไลฟ์มากี่นาทีแล้วเนี่ย เก้านาทีเหรอ หนูไลฟ์มาเก้านาที หนู หนูจะหยุดไลฟ์ตอนนี้ไม่ได้นะ ฉันก็เพิ่งเห็นว่าใน Discord ฉันลืมปิดไมค์ โอเค หนูแบบหนูเข้ามา นี่ หนูได้เกณฑ์เป็นน้องหมาป่าแล้ว ตอนนี้หนูเก็บหูไว้อยู่นะคะ เก็บหูไว้ หมาป่าอัลฟาตัวนี้ จะเผยร่างแท้ออกมา ในยามจำเป็น เดียวเลยเนี่ย ในชั้นบนคืออะไร หนูยังไม่เคยไปชั้นบนเลย ลงแต่ชั้นล่าง น่าจะห้องพักเหมือนกันไหม หรืออะไร What the fuck อ๋อ น่าจะเป็นห้องแบบ ห้องเหี้ยอะไรนี่เดี๋ยว โอ้ยแสบคออะ หนูยังแบบ หนูยังแสบคอไม่หายเลย เสียงมันก็เลยแบบไม่เป็นแอนดอร่าเลยอะ เสียงมันไม่ใช่แอนดอร่าเลยเว้ย อันนี้ อ๋อ นี่ห้องของอาจารย์ลูเซีย หรือลูเซียคือนักเรียนป่ะหรือลูเซียคือใคร เออ เออ ขอโทษ ขอโทษ ขออาจารย์ลูซิเฟอร์ หนูแบบเป็นคนไทยไปนิดนึง หนูยังแสบคอไม่หายเลยอะ <laughs> ถ้ามีคนรู้สึกว่าแบบเสียงแอนดอร่าแปลกๆนี่ไม่ต้องแบบไม่ต้องตกใจเลยนะ เพราะว่าหนูเสียงแบบเสียงหนูไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย คือแสบคอมากจนตอนนี้เสียงเสียงแอนดอร่าคือแบบหวานแหววไปหมดแล้วอะ เราไปไหนดี เราไปโรงอาบน้ำกันดีกว่า ฮะ อะไรวะ เมื่อกี้อะไร แต่วันนี้คนที่แบบหนูต้องการให้เขามาเขาไม่ยอมมา สองคู่นี้เขาเป็นอะไรกัน อะไรก่อน อะไรก่อน ฮันแน่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้ โอ้โห
เอาลูกนะตารางเรียนไปเอาไปแปะเอาเอง
โอเค เดี๋ยวไปแปะจ้า Thank you
ยักษ์เนี่ยเสร็จหมดแล้วธุระ
โอเค
มีพวกน้ำผึ้งพวกอะไรว่าทำไมมันเยอะหลายอย่าง สั่งให้คุณย่า
ค่ะค่ะ
พวกโอวันต่อกันติน
โอเค
มันจะโอเคอยู่
<laughs>
โอเคโอเค
โอเค
มีที่คีบผมเธอเอาคีบไว้
พูดไปก่อน อ่ะ
อย่าลืมมาขึ้นไปคีบไว้
คีบโอเค คีบไว้คีบ
เก็บเลย
อ่ะ คีบไว้ โอเค
โอเค
<laughs> ไม่รู้จะหาคำพูดมาจะได้พูดโอเคไปก่อน มันเป็นงี้นี่ Let it go Let it go
ไม่หยุดนะลูกวันนี้ไม่หยุดนะเคลียร์ก่อนนะ
I wanna believe
นะ
จ้า
ต้องไม่หยุดนะคะ
ได้จ้าได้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  ชิบหายแล้ว
ผมต้องสารไหม
อ่าสะสะ ชิบหายแล้วแม่เผลอพูดชื่อจริงกลางไลฟ์ทุกคน เมื่อกี้ในไลฟ์ได้ยินเปล่าวะ ในไลฟ์ได้ยินไหม ช่วยด้วยในไลฟ์ได้ยินเปล่าวะ เฮ้ย ขอร้องทุกคนในไลฟ์ได้ยินไหมไม่รู้อ่านเม้นไม่ได้อะเนี่ยรู้อะไร หนูอยากรู้ว่าเมื่อกี้ ได้ยินไหมวะ แม่พูดชื่อจริงกลางไลฟ์ ทำไมไม่เรียกอันเฉยๆวะ ทำไมต้องเรียกชื่อนั้นด้วย แล้วเรียกกลางไลฟ์เรียกตอนไหนไม่เรียกเรียกกลางไลฟ์โอ้โหกูเกือบตาย เฮ้ย ชิบหายแน่กลัวมันเข้าไมค์วะโอ๊ย มาพูดทำไมวะเนี่ย เครียดเลย แม่กูทำอะไรวะ กูเริ่มขำแล้ว จากที่เริ่มหงุดหงิดกูกูเริ่มขำแล้วตอนนี้ เกิดอะไรขึ้นกับแม่ของฉัน หรือฉันควรกดหยุดกดหยุดไลฟ์เลยไหม ทุกคนคะหนูกลัวหนูกลัวแม่พูดชื่อจริงหนูออกมาว่ะ ไม่หนูกลัวมันจะเข้าไมค์มากอะเมื่อกี้เมื่อกี้อะ กี้นี้เลยอะ โอ้คือมันพูดออกมาเลยอะ พูดออกมาทำไม โอ้ยไม่เกรงใจคนในไลฟ์เลย ไม่ไม่เกรงใจกูด้วย ไม่เกรงใจคนในไลฟ์ก็เกรงใจกูน้อย ฉันหวังว่าฉันจะเอ๊ะฉันหวังว่าชื่อจริงของฉันจะไม่หลุดเข้าไปในไลฟ์ หรือมันหลุดเข้าไปแล้ววะกลัวว่ะอ่านเม้นต์ไม่ได้น่ะ โอ๊ยอ่านเม้นต์ไม่ได้อ่านเม้นต์ไม่ได้เสียใจเสียใจ ฉันสามารถเข้า YouTube ได้แล้วหรือไม่ ฉันลองเข้าดู นะคะ อ่ะฮึ ใช่ฉันยังเข้าไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นนะ หนูไลฟ์มากี่นาทีแล้วนะ ไลฟ์มาไม่ใช่เก้านาทีแล้วนั่นน่าจะค้างเด้อ ยี่สิบกว่านาทีเอ้ยยี่สิบกว่านาทีก็ลงไลฟ์ได้นะใครว่ายี่สิบนาทีลงไลฟ์ไม่ได้ เฮ้ย Baby girl อย่าเล่นกับจิตใจ ถ้าวางกล้องตรงนี้มันจะเป็นไงวะ แม่เรากำลังทอดปลานะคะทุกคน ถ้าแม่ทำกับข้าวเสร็จต้องรีบไปกินข้าว เออก็บอกไปแล้วนี่วะ ตั้งกล้องปึ๊ก โอเค เออได้นี่วะ Dear Lord, where I get to heaven, it has been be bring my man. When he comes, start to rich and let me. Father, tell me if you can. เออใช่ คลิปใหม่ใน Team Up ใน TikTok มีใครดูแล้วบ้าง ฟินไหม ฉันรู้ว่าฟิน คลิปใหม่ Team Up ใครดูแล้วบ้าง โอ้ยเสียงปลาทอดน่ากลัวสุดๆ ฟิน ฟินแน่ๆ คืออันเป็นคนตัดคลิปเองแหละ มันก็เลยแบบ เออ เอ้ย หรือว่าต้องจบไลฟ์เลยวะเนี่ย เพราะว่านอนอยู่ตรงกลางโบสถ์แล้วน่ะ น่าจะต้องจบไลฟ์เลยนะคะ เนี่ยไลฟ์มาแป๊บเดียวเองอะ หนูต้องรีบไปละ เพราะหนูต้องรีบไปกินข้าว โอเค บ๊ายบายนะคะ เจอกัน เอ่อ ไลฟ์หน้านะ ไลฟ์นี้ เอ่อ ไลฟ์มา ยี่สิบ นาทีเองอะ อาจจะไม่คุ้มนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเกี่ยวกับปัญหาของ YouTube ด้วย แล้วก็เรื่องกิจ เอ่อ กิจกรรม กิจกรรม <laughs> ก็เรื่อง เอ่อ โอ๊ย โอ๊ย พูดไม่ออก มันเรียกว่าอะไรวะ แป๊บนึงนะ ขอคิดคำไทยก่อน หนูคิดแต่ เอ้ย หนูคิด ไอเป็นแต่คำภาษาอังกฤษ คำไทยคืออะไรวะ คำนั้นอะ กิจวัตรประจำวัน ใช่ใช่ เออ แล้วก็กิจวัตรประจำวันของหนูตอนนี้มันไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เพราะหนูไม่ได้อยู่บนห้องนะคะ สถานที่ก็ไม่ค่อยเหมาะนะ หนูก็เลยว่าจะไปแล้วนะคะ เจอกันไลฟ์หน้านะ บ๊ายบายค่ะ กดหยุดไลฟ์ ปึ๊ก